สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับปิวกันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งสำหรับวันนี้ปิวต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่ปิวบอกว่าจะมาแกะพัสดุให้ดูนะครับซึ่งพัสดุของปิวนะครับก็มาส่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราคืนนี้ไม่แน่นะครับปิวอาจจะถ่ายเพลงลง YouTube ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน test ก่อนนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาแกะกล่องพัสดุกันซึ่งนี่นะครับปิวได้สั่งมาอยู่ที่ราคาอยู่ที่345 บาทนะครับ อันนี้ปิวมีส่งฟรีอยู่ปิวก็เลยได้ใน ราคาส่งฟรีมาก็ตามจำนวนเลย345 บาทนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกันดูดีกว่านะครับนี่ ตัวกล่อง ที่เขาส่งมาเดี๋ยวเราจะมาแกะดูกัน เราไม่ต้องเปิดคลิปเนาะเราแกะเลยเพราะว่า ปิวได้บอกไปคลิปที่แล้วเราก็อาจจะต่อจากคลิปที่แล้วละกัน เราต้องแกะออก เราต้องแกะออก เดี๋ยวคืนนี้ปิวกะว่าจะลองเทสเสียงด้วยว่าเสียงมันจะเป็น ยังไง แล้วซึ่งวันนี้ปิวได้ไปซื้อนี้มาด้วย สำหรับต่อแจ็ค 3.5 มิลไอ้แจ็คต่อหูฟังกับไมค์ อันนี้ปิวไปดูรีวิวเข้ามาเขาบอกว่าเหมือนต้องให้มีตัวแปลงนี้ปิวก็เลยซื้อมาอีกตัวหนึ่งเพื่อมาแปลงกับไมค์ตัวเนี้ย นี่กล่องเขาจะมาประมาณแบบนี้เรียบง่าย เดี๋ยวเราลองจะมาแกะดูกัน แกะออก นี่นะครับความแดมแดมแดม นี่ โอ้เขาจะมีคู่มือ เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนี่ คู่มือเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว กันลมอะไรนี่แหละ เราจะแกะออกมาดูเลย เพราะว่าเราจะมาแปลงเลยนี่ เพราะเดี๋ยวปิวจะมาแปลงเป็น นี่เลยนี่ เขาจะมีที่หนีบให้ นี่ตัวนี้ที่หนีบ อันนี้จะเป็นหัวใส่ไม้ ที่เอาไว้กันลมกันอะไร แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวที่ใส่กับตัวไม้แบบ เป็นแบบเนี้ย ปิวก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะนี่จะเป็นอะไรก็ไม่รู้ เราต้องแกะออกมาดูเลยเพราะว่าเราจะต่อเลย นี่ เราต้องแกะออกมาดูเลยเพราะว่าเรา ต้องการต่อ นี่ มันก็แข็งแรงพอสมควรเนาะ เดี๋ยวปิวต้องดูการต่อก่อนว่าเขาต่อแบบเป็นแบบไหน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวขาหนีบกับโต๊ะ นี่ ตัวขาหนีบกับโต๊ะ แล้วก็ ตัวนี้เป็นสาย อ๋อคันนี้เขามีเขาแถมมาให้ด้วยนี่ อันนี้เป็นเสียบกับ น่าจะเป็นเสียบกับไอ้ โน้ตบุ๊ก มั้ง นี่มันมีแถมมาให้ด้วย แล้วก็ จะมีไมค์เอ้าเขาไม่ได้แถมนั้นมาให้เหรอ อ๋อเขาต่อสามารถต่อใช้ได้เลย นี่ก็จะเป็นตัวไมค์ ก็มีเท่านี้แล้วกันที่ปิวได้มาก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับยังไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe ให้กับปิวนะครับอย่าลืมกดติดตามปุ่มแสดงข้างล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปิวนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ต้องคอยติดตามชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย